ต้องบอกว่ามันมาจาก38นะ
ครับ
ใช่ไหม คือความถูกความแพงของมันเนี่ยถ้าเราดูตรงเนี้ย นะครับเราเห็นว่ามันเป็นตัวที่ indicator เนี่ยมันอยู่ที่สูงนะฮะ มันอยู่ที่สูงนะครับเราเห็นแถวนี้ไหมฮะ indicator มันอยู่ต่ำไหมฮะ มันอยู่ต่ำแล้วไง
ใช่ครับ
ต่ำแสดงว่าไอ้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ราคา ที่จะต่ำลงไปได้เยอะไงเพราะมันต่ำแล้วไง นะครับเนี่ยเราเห็น indicator อยู่ต่ำไหมฮะราคามันต่ำ indicator อยู่สูงคือราคามันสูงแล้วนี่ indicator อยู่ต่ำไหมฮะ ก็อยู่ต่ำไหมฮะตรงนี้ก็ divergence ไง นะครับมันอาจจะลงไป31 32อ่ะมันสำคัญว่า มันไม่ใช่ที่ขายไง นึกออกไหมครับมันไม่ใช่ที่คิดอ่ะที่จะขายอ่ะนะฮะ นะครับแปลว่าคุณ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะแบบเฮ้ยบาทจะลงขายบาทซื้อดอลเนี่ยมันไม่ใช่ไง นะครับ มันเป็นธรรมดาของการที่มันหลุดเนี่ย 3.28 นะ มันก็จะเหมือนกับว่าพอหลุดขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะวิ่งกลับมาโดยเร็วนะฮะโดย มันลงเพราะอะไรอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่เรารู้ว่าเนี่ยนะครับว่ามัน ผิดปกติไม่ผิดปกติเราก็ไม่รู้หรอกครับแต่เรื่องที่รออยู่ข้างหน้านะฮะ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันเกิดการที่เงินบาทมันแข็งเกิดจากดอลลาร์นะฮะมันเกิดจากดอลลาร์เลยนะครับ ดอลลาร์เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของทรัมป์เลยฮะแต่เราจะเห็นว่าไอ้ดอลลาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำ low นะ มันคือลงไป96มันลงมา97นะฮะแต่ของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่มีเงินไหลเข้ามา พักตัวเพราะเงินบาทจะเป็นสกุลแข็งอ่ะคล้ายๆกับสวิตเซอร์แลนด์แต่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่มีผลตอบแทนเลยนะ การซื้อบอนด์เนี่ยรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่มีผลตอบแทนนะแต่การซื้อ บอนด์ของพันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ยมีผลตอบแทนมียิวอยู่นะครับ แม้จะไปไม่ได้สูงมากแต่ก็ยังมียิวอยู่เพราะฉะนั้นบาทก็จะเป็นที่ หลบภัยเรื่องค่าเงินของคนบางกลุ่มนะครับ ทำให้เงินบาทเนี่ยมัน แข็งค่าอยู่นะฮะ ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเราคิดว่าถ้าเราจะ ตามระบบนะฮะถ้าเราจะ short ก็คือหลุดเส้นขาวแล้ว short นะฮะแล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะมีสัญญาณซื้อกลับ แค่นั้นเองนะฮะ แต่จะใช้ทำนายว่าจะลงไปเท่าไหร่นี้พี่ต้องบอกก่อนว่าต้องไปถามบางคนนะฮะ ที่เขาชอบใช้ ของเราใช้กลยุทธ์เราไม่ใช่ใช้เป้าหมายราคานะครับ ถ้าเราพูดถึงราคาเนี่ยเราก็ไม่ถึงว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะมันควรจะเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ได้ไปเชื่อมั่นเรื่องของราคาตอนนี้เงินบาทอยู่ใน status ของการแข็งค่านะครับ แต่แข็งค่าก็มี divergence ทั้งสองฝั่งนะฮะ นะครับ ทั้งสอง time frame เลยทั้งสองตัวเลยนะฮะ มันการแข็งค่าแบบนี้มันไม่ได้แข็งที่แบบว่าเราจะต้องไป short แปลว่าเราต้องรอจังหวะนะฮะที่จะรอมันได้กลับแรงๆนะครับ มากกว่านะครับ Silver นะครับ
ครับ
silver เนี่ยพี่มองอันนี้พี่มอง50พี่มอง50นะพี่มองว่า silver กำลังตามทองคำมาแล้วก็จะปรับฐานนะครับ คือพี่ไม่เข้าใจ silver ขึ้นมาทำไมเพราะ silver เนี่ยไม่ได้มีอะไรเหมือนทองแต่พี่เห็นความผิดปกติของ silver เนี่ยมีการซื้อขาย silver กันที่เยาวราชเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่เคยเราไม่สามารถอธิบายในเชิงพื้นฐานได้กับ silver เราก็พยายามหาทฤษฎีอื่นมาอธิบายใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็น1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น2นะเหมือนทองคำเลยนะครับ ถ้าเทียบทองคำตรงนี้ก็คือ1920แล้วก็ทำ12แล้วนี่จะทำขึ้น3นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการขึ้นมาขนาดเนี้ยของ silver เนี่ยมีนัยสำคัญนะครับ สำคัญที่ต้องขึ้นไปที่ high เดิมเนี่ยนะครับ ขึ้นไปที่ high เดิมเนี่ย high เดิมนี่ของทองคำเนี่ยมันเคยขึ้นไปที่2074แล้วมันก็พักฐาน3ปีแล้วก็ค่อยขึ้นไปผ่าน2,000แล้วพี่ที่พี่บอกว่าเดี๋ยวมันจะไป3,000อ่ะจำได้ไหมครับ ที่อันเนี้ยมันคือถ้วยกาแฟไง มันคือ cup ไงฮะ มันกำลังจะไปทำแก้ว cup มันเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีตราสารที่ทำอันนี้อยู่หลายตัว Ethereum กำลังทำ cup อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็กำลังทำ handle ทำไอ้หูถ้วยอยู่นะฮะ ที่คาดว่านะอันนี้นะมันจะขึ้นไปประมาณนี้แล้วจบรอบประมาณ50เหรียญเนี่ยแล้ว silver จะจบรอบนะครับ เวลาเราเล่นพวกนี้ให้เราดูแนวโน้มนะครับ แนวโน้มเป็นหลักนะแนวโน้มเป็นขึ้นดูเนี่ย MACD เนี่ยแสดงว่าเป็นขึ้นอยู่ นะครับแล้วเวลาขึ้นมาแล้วเราก็เห็นว่าอันนี้ time frame ก็ไม่ divergent ด้วยนะครับนะพอขึ้นมาไม่ divergent แปลว่าเดี๋ยวก็ขึ้นต่อไปได้อีกนะฮะ นะครับอันนี้ก็พี่มอง silver เนี่ยวิ่งตามทองคำมานะครับ แล้วก็จังหวะนี้ silver อาจจะมีโอ้เยอะนะข้างบนเกือบ 20% นะฮะ หลังจากที่เราดูเสร็จเราก็ดูว่าอ๋อแล้ว stop loss อยู่ตรงไหนก็อยู่ประมาณโอ้ นะครับ คือถ้าถือเนี่ยไม่มี stop loss เลยนะครับถือเนี่ยยังมี stop loss ไม่มีเลยนะฮะ แปลว่าถ้าสุดๆก็ตรงเบรกเลยนะฮะ เบรกมาหรือว่าไอตัวเร็วสุดก็ 36.71 นะฮะถ้าเป็น stop loss หรือก็หลุดเส้น10มันเนี่ยนะฮะหลุดเส้น10มันเนี่ยนะครับก็เป็นตัวออกของคน trading นะฮะอยู่ที่ 35.48 เนี่ยนะครับ คือเร็วสุด นะครับ
ครับ
แบบนี้มันไม่ลงแล้วล่ะมันไม่ลงแล้วล่ะมันไปต่อแล้วล่ะนะฮะแต่อย่าไปยึดเรื่องราคามากแล้วเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับ
โอเค อืม คือจะเห็นว่าค่าเงินบาทช่วงนี้ครับพี่ทอมมันแข็งค่าแบบแข็งแบบหนักเลยนะครับนี่มากที่สุดในรอบ4ปีนะครับอย่างในบ้านเราเครื่องยนต์ก็อาจจะมีเรื่องการส่งออกและการท่องเที่ยวซึ่งถ้าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่สิ่งดีอย่างค่าเงินดองของเวียดนามจริงอ่อนค่านะครับพี่ทอมตั้งแต่ในช่วงต้นปีมันสวนทางกับบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราต้องเป็นห่วงหรือยังครับ
ก็ถ้ามันยืนอยู่ตรงนี้นานๆผมคิดว่าก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ถึงแม้บางคนบอกเอ้ยแต่ถ้าดูไกลกว่านั้น12เดือนเราก็ไม่ได้ แข็งกว่าชาวบ้านนะ แต่ผมคิดว่าระดับ31กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นระดับที่แข่งขันยากนะครับสำหรับทั้งการท่องเที่ยวสำหรับการทั้งการส่งออกของเราซึ่งเป็น engine ที่เรายังต้องการอยู่โดยเฉพาะการท่องเที่ยวอย่างวันนี้คนไทยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะมันถูกมากเลยนะครับในแง่ค่าเงินนะโอ้โหเหลือ21กว่าแล้วเราโอ้โหตอนเห็น23 24ก็แลกกันเยอะเลยนะครับแต่นี่มัน <laughs> ช้อนหักไปแล้วนะครับตอนนี้มัน22 21กว่าแล้ว ก็เหมือนกันครับคนอยากไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนอยากมาบ้านเราก็ต้องทำให้ค่าเงินมันอ่อนหน่อยแล้ววันนี้ผมคิดว่า แต่ข้อดีนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกคือในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่งออกน่าจะเริ่มแผ่วนะครับพอส่งออกแผ่วเนี่ย เม็ดเงินที่จะเข้ามาผ่านดุลการค้ามันก็จะลดลงถูกไหมครับคือช่วงครึ่งปีแรกเราก็ได้อานิสงส์ส่งออกด้วยพอส่งออกดีมากโอ้โหโต10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เลยเนี่ยมันเกินคาดไง ก็เงินก็เข้าประเทศเยอะถูกไหมครับเพราะว่าคนขายของได้ก็ได้เงินดอลลาร์มาก็แลกเป็นเงินบาทเยอะโอ้โหมันก็เลยเงินบาทก็แข็งขึ้นมาอีกนะครับ แต่ครึ่งปีหลังหรือว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ย ส่งออกก็อาจจะเริ่มแผ่วลงก็อาจจะ ลดความร้อนแรงของเงินบาทได้บ้างแล้วผมก็เชื่อว่าแบงก์ชาติก็คงไม่อยู่นิ่งนะครับก็คงจะ น่าจะมีการแทรกแซงอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องดูว่าทิศทางจะเป็นยังไง แล้วสุดท้ายก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เศรษฐกิจเราเนี่ยก็ยังมีความไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ ที่ผมคิดว่าเงินบาทจะสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ยืนระยะได้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับโฟลว์มันไหลเข้ามาเยอะ แล้วทุกคนเก็งว่าดอกเบี้ยสหรัฐจะลงเยอะเราไม่มีที่จะให้ลงละลงได้นิดเดียวเนี่ย อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าเงินบาทน่าจะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงนะครับจากดุลการค้าที่ก็คงจะไม่ได้แข็งเท่าเดิม ในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ภาคท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่ นะครับ แล้วก็ประกอบกับราคาทองคำด้วยนะครับเพราะมันสูงมากเลยทองคำก็มีส่วนหนึ่งทำให้ค่าเงินบาทมันแข็งมาก ก็อยู่ถ้าทองคำเริ่มซอฟลงมาบ้างก็จะผ่อน เงินบาทลงแต่ผมเชื่อว่าวันนี้แบงก์ชาติเขาไม่อยู่นิ่งหรอกนะครับก็คงจะได้เห็นเงินบาท ไม่ได้แข็งมากไปกว่านี้เยอะเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้